เขาก็ตื่น
อันนี้อายอายสแก็ตอันนี้อายอายสแก็ตอันนี้
เอาบ่ได้ออกเต้น เอาบ่ได้ออกเต้นกับแม่สีสว่าง บ่ได้ออก บ่ได้ออกไปเต้น
โอ้ไป รู้สึกเขา
อันนั้น
หมอปลา
นะคะหมอปลา
มันว่า
หมอปลา
หมอปลา
ได้ว่ามัน
อันนี้ทอนใจนี่กับพลังอันนี้
มันว่าเต้นมันไม่เอาไปดอก
เสือต้องกูใส่หันคักก็ได้ เสือเสือแต่มันก็ว่าถูก
โอ้
โอ้ยมันจะตัดทรงใช่ไหม
โอ้หมอปลา
ว่าตอนนี้นี่ฟังประเทศไทยเขาเขาเขาเฮ็ดจังซี่ก็บ่ได้วันนี้ก็เลยว่าเดือนที่หนึ่งกลางเดือนน่ะประเทศไทยสิมาลาว
อืม
คือก็หมายเขาสิมาประมาณบัตรสองบัตร แล้วสิมาเที่ยวปากซองยังไงนะ
เขาก็ขึ้นห่านนั่นก็ตัว
วันนี้เขาก็เลยว่าอยากให้เขานี่ร่วมงานปาร์ตี้นำอยู่แค่นั้นนะก็เลยว่า
ก่อย เอ้ย
ต้นต้นปีหน้าวันนี้เพราะว่าอยู่ไทยเฮ็ดยังบ่ได้นี่
ลูกป้าก็ได้ขึ้นห่าน
บัดเขาก็ผ่านโปรเหมือนกันเฮ็ดไว้บ่ได้ที่ปาร์ตี้จังซี่ก็บ่ได้
อืม
เป็นซั่นนะก็เลยกลายเป็นว่าเขาสิมาร่วมมาเฮ็ดตัวปี เออ
กินข้าวยังหล่นปากอยู่พุ่นน่ะถามสิกิน
ดี
แล้วเนาะ
ข้าวก็ยังมื้อแลง
ไปนี่แหละไปนี่
สุพักว่า อืมซะ
พูดไม่มีขึ้นเวทีเด้อ
บอกก็ขึ้นเวทีแล้วของของข่อยมักเวที
อืมโอเค
อาจารย์อาจารย์ท่งบ่หาไม่ขึ้นเลยโลดแล้วว่ะ
ยองเลยนะ
ยองเลยโลดแล้วข่อยก็มีสีสว่าง วุ่นวายซะ
ทำไมในที่คนหนึ่ง
เออ
ทำ
ทำไม
ยอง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 ฝรั่งของฝรั่งเลยนะ
ไมนะ
อืมก็เต็มง่ายๆ
โคตรเท่ยังวะ
ไอ้ตาหมอปลาว่าสิฟ้าวี่ป่นผู้นี้บ่ป่นใหญ่โอ้จะวี่จะกับเขาเซาโลดแล้วเขาว่าเห็นว่าเมาเนี่ยเขาจืออยู่ได้เขาว่า
สสไตล์เขาแบบนี้เด้สไตล์เขา อืมสไตล์เขาแบบ
มันมีไฟจากจอยเมื่อไหร่เป็นมาจากเต็น
อลังการสไตล์เขาคนไหนพากันเต้นเป็นซ้าย
เขาที่เอาใส่
นี่ พวกนักห้องลงมันลงเลย นี่มีไป
เออเขาใส่เขาเขาเตรียมหอ
ไปดิ
นี่ตะกี้ของกูก็เป็น
ไปดิไม่ใช่นี่ เอานักเลยตักใหญ่เลยเหรอ นั่นเหรอ ค่าการงานเหรอ
เลยน้องเอ๊ก็บ่น้องเอ๊ผมจะได้ห้องแค่เต็นเนาะ เต็นอยู่ข้างโต๊ะ
อลังการนะวะ
น้องได้เขาบอก
สแก็ตกับ
อืม
อันน้องสะอายเพิ่น
สไตล์เขานี่ไปไปทีนึงมือไหวไปเลยนะ
เป็นอยู่ของเขา
อ่ะ ของสตีฟร่วมกันแล้วแล้วที่นี่ก็ได้
แล้วแล้ว
เอาเลยเนาะ โอเค แล้วก็สิร่มเบียร์กันกันเติม ไปอยู่ต่อไปแล้วผู้ผู้ผู้บริหารเนี่ย จะอธิบายตั้งแต่นี่นะตั้งแต่ตัวนี้มาเนี่ยโค้งไปเลยนี่ โค้งพี่โค้งไปปุ๊บเนี่ยอธิบายให้ได้ว่าคืออย่างในต่อไปสิเซ็งกัน เพราะของประชุมตัวนี้เขาสิเป็นประชุมคณะผู้บริหารอย่างเดียวเลยเนาะเดี๋ยวเขาจะเอาจอใหญ่มาใส่ตัวนี้ จอใหญ่นี่เป็นจอใหญ่นี่ไปเบิ่งในราคามันมีสามราคา มีราคาที่หนึ่งสี่สิบสี่สิบห้าล้าน ราคาที่สองก็สามสิบสี่ล้าน ราคาที่สามเนี่ยเลือกเอาสุดท้ายมันสิบเจ็ดล้านห้าแสน จอสมพีเลยมันใหญ่ขึ้นเลยแต่เป็นจอโทรทัศน์แบบแบบรุมเป็นคาตังคายังต่างๆนะ
อ่า
อ่า มันจะเป็นแบบนั้นแล้วก็เขาสิไปว่างอยู่แกนั่นเพราะว่าเวลาเขาไลฟ์สดเขาเสียหลากเขาห้องน้ำดิมันจังหลากง่ายกลับไปกลับมาง่าย อยู่นี่ก็เพราะว่าตังอ่อมปุ๊บแล้วก็สิมีเขาก็เอาตังดำต่อไปนี่นะวันนี้ประมาณ ก็ซื้อตังตังไงตังประธานตังตังมุนเนี่ยสองตัวไว้ พอจะในบอสกับท่านรองแล้วมาให้เราพักตัวนี้ถาดิ แล้วก็เป็นออฟฟิศถาเลยก็ง่ายถือว่าสมบูรณ์แบบได้บัดนี้ตัวนี้เขาสิเอาหู
อ่า
ผู้ใดที่แบบว่า มีทีมงานที่เป็นทีมงาน พี หนึ่งสองหาฝั่งซ้ายฝั่งขวา คือฝั่งซ้ายมีทีมเฮ็ดเองฝั่งขวามีทีมเฮ็ดเองนะแล้วเอาหูผู้ผู้ผู้มีทีมเฮ็ดเองเนี่ยแม่นจะขึ้นติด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 เนาะตัวนี้บ่ได้ให้เขาลงทุนหยังบริษัทเขาเซ็นไปเลยเอาหูเขามาถ่ายแล้วก็ใส่กรอบให้พร้อม บอกชื่อนามสกุลเนี่ยติดเลยนะติดนี่บอลวางไว้ไว้จนสุดจำผิดเลยว่ามีผู้ใดนี่ แล้วก็บอลตัวนี้จำพุ่นจำพุ่นเนี่ยนะ มันจะเป็นสั่นห้องนี้จะเป็นแบบนี้นี่จะเป็นห้อง เอ็ม เอ เอ็ม หมายว่าผู้ใดมีทีม พี หนึ่งสองหาสายขวาแม่นเขาจะเอาหูไปใส่ตัวนี้ เฮ็ดใส่หูใส่กรอบให้โลด บัดตอนหน้าไปเวลาพาทีมงานขึ้นมาก็อธิบายบัด เออห้องชั้นหนึ่งมันยังชั้นสองมันยังเนาะชั้นสามมันยังก็เป็นขอไป นี่คือแผนของบริษัทเราถือว่าสมบูรณ์แบบ ห้องสตูก็สมบูรณ์แบบ เวลาถ่ายทอดสดก็มีแต่ลากจอจอใหญ่ตัวนี้เข้าเพราะว่าจอจอตัวสื่อล่าสุดมันเอาไปอยู่ลุมป้าไว้ลุมเลยดิ มันก็ถือว่าเป็นตะมาและสำนักงานเฮาบัดนี้
อืม
อืมใส่ได้ดีแหละ ลงทุนหลาย แต่ว่ามักได้เลยคันบ่มักบ่ได้เด้แนวนี้ บ่มักบ่ได้ ต้องมักได้
เออพอแล้ว
อืม โอเค มักว่าซั่นซะเพราะว่าโดยหลักเนี่ยเขาจะเฮ็ดธุรกิจมาสิบกว่าปีนี่คันของการเขาจะยังจะงาม นับแต่สมัยอยู่หลักหาเหมือนกัน สมัยอยู่ไสก็เขาเป็นคนเฮ็ดของการงามว่าซั่นซะ แต่คันคือแต่ก่อนให้ว่าฟังเนาะแต่ก่อนนั่น เวลาตกแต่งออฟฟิศนั่นแม่นใช้เงินบริษัทก็คือเขาของบซ้ำสิมาเทื่อนึงก็ยาก แต่เดี๋ยวนี้มันยังคือง่ายเงินเจ้าของเบิด มันมันมันเลยง่ายเนาะแต่ว่ายากมองว่าเขาสิขอเมียนี่แหละ
อืม
มันต้องคอยหาเหตุผลมาก็ล็อกจังน้อยก็ล็อกจังน้อยแต่กี้มันขอบริษัทบัดเดี๋ยวนี้บ่มีเด้บริษัทใหญ่ประเทศไทยหน้าที่เราผลิตของให้เฮาบ่มีหน้าที่มาวุ่นวายเขาตรงนี้เขาบ่ได้สนใจอันนั้นความหมายนะ เออมันบ่เป็นเรื่องของเขาเรื่องของเขาคือผลิตของส่งเท่านั้นเองเวียกเพิ่น เอ่อกับระบบนี่ก็เป็นของเฮาเบิดเดี๋ยวนี้ผู้ใดซื้อของลงคะแนนได้เลยเด้อ บ่ได้เก็บถามือมัน แต่อย่างเขาซื้อปึ๊บนี่แม่นถาเอาบิลเลยก็ได้แต่ถามผู้จัดการเขาเขาสิลงยอดให้เลย เพราะแต่ว่าเวลาจ่ายเงินสิบมื้อเขาตัดทีนึงอันนั้นเพราะว่าตามแต่ไทยเข้ามาแต่ว่าคะแนนสามารถลงมือต่อมือมือต่อมือมือต่อมือแต่กี้คือลงบ่ได้เพราะว่าราคามันอยู่ในโปรแกรมกับราคาขายอยู่ลาวบ่เป็นเดียวกันนี่นี่บ่ให้ฟัง แล้วมันออกบิลให้บ่ได้ เพราะว่าเพราะว่าแต่ก่อนว่าซั่นซะกับเดี๋ยวนี้มันบ่คือกันหมดเลยเดี๋ยวนี้แม่นทั้งประเทศไทยมอบให้ประเทศลาวเฮาจัดการเองทั้งหมดเลยโดยที่ใส่ระบบทุกอย่างเอาสินค้าทุกตัวสามารถยิงเข้าคะแนนได้เบิดได้บอกจะว่าสบู่ก็เขาได้ซ่าเขาได้ทุกอย่างเขาได้ว่าซั่นซะแต่กี้มันก็บ่ได้ก็เพราะหยังก็จังเฮาว่าสิเฮ็ดมินิมาร์ทเป็นคะแนน บี วี ก็เพราะว่าเฮาเข้าระบบมันบ่ได้บัดนี้เฮาสิว่าสิไปสั่งซื้อระบบโปรแกรมมาจากประเทศไทยมาใส่เงินขั้นต่ำอยู่ หกหมื่น บาทจังได๋โปรแกรมตัวติ้งตองติ้งตองหั่นนะ หกหมื่น บาทมาบัดนี้ หกหมื่น บาทมาบ่ทันพอแต่ละเดือนเราต้องจ่ายให้เขาอีกเดือนละ สามพัน บาท สามพัน บาท สามพัน บาทแต่ถ้าเขาขายได้ดีเขาก็เพิ่มเป็น ห้าพันสินะเขาต้องจ่ายเซาเขาได้ซื้อแล้วบ่ทันพอเซาอีกจังซี่นะบัดนี้มันบ่คุ้มติเฮาซ้ำเฮาเฮ็ดมันบ่คุ้มบัดนี้ก็เลยว่าตอนมาน้ำซับล่าสุดนี้ก็เลยว่าท่านรองกับบอสก็เลยมานั่งคุยกันน่ะคุยกันก็เลยว่าเราให้ใส่ระบบเราไปโลดจบแล้วแต่สิเฮ็ดแล้วว่าก็เลยว่าให้ไปปรับราคาอยู่ในประเทศไทยให้ประเทศลาวมันออกบิลอันเดียวกันเราก็ยอมเด้ยอมให้ยอมให้ก็เลยว่ากลายเป็นเรื่องราวมาฮอดคุมื้อนี้วันนี้เราก็มีแต่ว่าแล้วแต่พาสโกลาวสิหยังก็เฮ็ดแล้วแต่รูปแบบของพาสโกลาวมีแต่ว่าเราสิบ่ยุ่งเรื่องนี้มีแต่ว่าเรามีแต่สิเคลียร์อะไรที่มันยังค้างไว้กับสิเอาของมาคือเป้าหมายของบริษัทตอนนี้คือเคลียร์ของเก่าจบปึ๊บแม่นสิสต็อกของไว้อ่าอย่างอย่างน้อยสุดนั่นคือปุ๋ยหนึ่งพวงที่จะสต็อกนะแต่ถ้าตามแผนที่คุยกันเมื่อวานนี้ก็คุยกันนี่ภายในปีตัวนี้คือจบเบิดทุกอันแล้วก็มีของสต็อกพร้อมเพื่อให้คนที่เขาขายหน่อยดิขายระดับพ่วงระดับไปสินะระดับเนี่ยบ่แม่นพ่วงที่ระดับตันว่าจ้ะระดับตันนั่นแต่มีมีมีของอันนี้คือคือสิ่งที่คุยกันแต่คิดว่ามันก็สิเป็นตามนั้นแหละเพราะว่าท่านรองแล้วมามาบริหารแล้วก็ถือว่าไปได้ดีอยู่นะแต่ขั้นบอสนั่นบ่ได้ก็เบิ่งแต่เฮาเฮ็ดบริษัทมานี่ถามว่ามันมีกี่คนน่ะที่ออกไปไปอยู่ตึกนี้มานี่ตึกที่เช่านี่มานี่ปีหนึ่ง สองแสน บาทนี่บ่แม่น สองแสน อีก สองแสนสอง เพราะว่าหยังเพราะว่ามันมีอากรนี่อากร สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ หมายว่าบริษัทต้องจ่ายเองแสดงว่าเขาจ่ายปีละ สองแสนสอง สำหรับตึกซื่อนี่แต่ว่าในตลอดผ่านมามันก็งามบ่แล้วปีต่อไปก็มีแต่ว่ารักษามูลเสือไปเรื่อยๆมันก็มันก็มันสมบูรณ์แบบบ่เนี่ยทุกอย่างดีบ่ล่ะนะปีปีหนึ่ง สองแสนสอง เฉพาะตึกบัดนี้เฮามาอยู่นี่ถามว่ามาแต่สมัยโกเดมอนโกเดมอนแต่ก่อนมันบ่เป็นพาสโกลาวเนาะโกเดมอนหมายความว่ามันเป็นบริษัทที่เฮ็ดทมิตนี่บ่แม่นเฮาไดผู้ใดมาส่งโกเดมอนนี่นี่แม่นเบิดเนาะแม่นเบิดทางนี้ทางนี้บ่ฮู้เนาะอ่าทมิตอยู่นี่จะเป็นโกเดมอนเนาะโกเดมอนหมายความว่าอ่าประธานนั่นแม่นชื่อเราสุริพลเพราะว่าบอสนี่กับกับฝั่งเขาเจ้านี่เขามีสำนักงานอยู่อยู่เวียงอยู่แล้วว่าซั่นซะได้ใส่เบิ่งเด้อเราสู่กันฟังก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาแต่ว่าคนลาวมันมักเล่าเรื่องสู่ฟัง
ไม่มีแหละไม่มีไม่ซี่ไม่แก้วแก้วว่ามาจังเลย
นี่เบิ่งเด้อ อ่าเดี๋ยวเบิ่งนี่ใส่เบิ่งว่าจุดกำเนิดเป็นจังได๋ท่านสิจักว่าบ่พอได้มีเรื่องเล่าบริษัทน่ะนะจะได้สิบ่จักหยัง ก่อนสิมาเป็นพาสโกลาวมันมาจากไสหน่อยให้ให้เข้าใจตัวนี้ก่อน
ไปเอาเพิ่น
อ่า นี่ มันมีในสองบ่เด้อผู้ใดเข้าไปสองเบิ่งได้นี่นี่เข้าไปสิสองเลยพิมพ์เขาเข้ามานี่เวอร์เวอร์พีจีสองเฮาเนาะนี่ตัวอย่างคือเฮาเฮาเขาว่าเวอร์พีจีปั๊บมันเขานี่นี่เนาะนี่เขามาเวอร์พีจีกดเข้าไปในนี่ก็ได้นี่ดินี่นี่กดเขานี่ปึ๊บโลโก้นี่นะนี่ค้นหานี่อยู่สองปึ๊บนี่มันจะมีคำว่า
ใส่ก็เปลี่ยน
playlist playlist เข้าไปปั๊บอยู่ใน YouTube ด้วยนี่เฮาสามารถเข้าโทรศัพท์เฮาก็ได้เข้าไปเบิ่ง playlist ปึ๊บมันก็สิเห็น playlist แต่ละ playlist แปลว่าเป็นโฟลเดอร์หัวข้อแต่ละหัวข้อมันหลายหนึ่งเอาความรู้กันหลายกิจกรรมบริษัทมีเบิดอยู่ในนี่ทุกอย่างเนาะอยากอยากเห็นหยังในบริษัทเรามีเบิดอยู่ในนี่นับแต่คอร์สแต่ละคอร์สมาสิย้อนหลังคืนเนาะย้อนหลังคืนสมัยบริษัทเฮาบ่ทันเป็นพาสโกลาวเนาะเขาไปอยู่กับเขาหนึ่งหนึ่งปีในนามของโกเดมอนจังมาอยู่พาสโกลาวเฮาตัวนี้เดี๋ยวให้เบิ่งไล่มากิจกรรมภาพไปเที่ยวเบิดอยู่นี่คลิกเข้าไปตัวนี้ก็ซับเก่าคลิปตัวนี้ร้อยสิบเจ็ดคลิปนึงอันหนึ่งคลิกเข้าไปมีร้อยสิบเจ็ดคลิปไปเลยนะอ่าสิให้เบิ่งแต่สมัยสมัยแต่ก่อนมันเป็นโกเดมอนอยู่ไสนี่เนาะก็คือจะมีอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์เนาะข้าพเจ้าบินไปกับท่านรองเพชรเวียงนี่ไปหาบอสดิสเดชนี่แม่นวันที่สิบสามเดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบสองอันนั้นมือทมิตที่ไปคุยงานกันเรื่องของโกเดมอนและเป็นมือทมิตที่ท่านรองเพชรเวียงได้นั่งยนต์บ่เคยนั่งยนต์จักเทื่อเออนั่งยนต์ก็เอางบบอสอิสเดชนั่งตอนนั้นนั่นซะไอ้เบิ่งนี่นี่นี่เบิ่งนะนี่นี่นี่
ดีท่านสบายดีข้าพเจ้าสุไสภาษา
อันนี้มันสำนักงานของ
ตอนนี้ข้าพเจ้าอยู่ที่บริษัท
อยู่นี่นี่
โกเดมอนโกเดมอนอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์สำนักงานของท่านตั้งอยู่บ้านโพนทัน
โกเดมอน นี่ เมืองไซเสถา
เมืองไชยเศรษฐาเนาะแขวงนครนครหลวง
อันนี้ อันนี้มันมือที่ข้าพเจ้าไปเบิ่งเดี๋ยวมีสำนักงานที่นครหลวงเวียงจันทน์ในนามโกเดมอน
เซมอน อาเซียนมอนนครหลวงเวียงจันทน์เลย
เนาะ อันนี้แม่นอยู่อาเซียนมอลล์เนาะให้เบิ่งเบิ่งเจ้าหน้าที่พาเขาข้างในเบิ่งเบิ่งวิดีโอไป
มาเบิ่งข้างใน ว่า เอ่อเขามีบริษัทหลายเลย หลากหลายเลยเนาะแต่ละอย่างแต่ละอย่างมันมีบริษัทติดต่อกันไปติดต่อกันไปแบบนี้แต่ว่า
นะอยู่นี่มันจะมีแต่บริษัทเครือข่ายเต็มหมดเลยข้างในเขาเช่าตึกนี่
อ่าของ บริษัท โกเดมอน
อันนี้อันนี้ตึกโกเดมอนจะเป็นสองสองคูหาสองห้อง
ที่ว่าตั้งอยู่ เข้ามาจากถนนใหญ่ทุกท่านถนนใหญ่
อยู่อยู่ฝั่งนี้ไอเทค
ของอาเซียนมอลเป็นตึกทมิตเลย
ตัวนี้มันตลาด
แรก
อาเซียนมอลล์
มีป้ายใหญ่แบบนี้เนาะอันนี้คือ
นี่เบิ่ง
ให้ทุกท่านเบิ่งภาพรวมได้ทุกท่าน
ใส่เบิ่งว่าจุดกำเนิดทวิต
ซ้ายเนาะทุกท่านเบิ่งข้างในเนาะเป็นยามแจ้ง
ข้าพเจ้าไปไซต์ต้องมีวิดีโอเด้
โอ้แรกเบิ่ง
เก็บเป็นหลักฐานชีวิตเจ้าของไว้
ภาย บรรยากาศเลย
เออบ่มีวิดีโอบ่ได้เด้ซ้ำๆเส้นๆเด้มันสิขายนี่ถ้าเราไปเสียงไปนำกันนี่นี่เนาะนี่คือของการ
เป็น
ของการนี่คนก็หลายตอนนั้น
ความ แรกต่างๆของบริษัทรวมทั้งตัวแทนจากนครหลวง
นี่ของการ เออ
ไปเสมอ
แต่ทุกท่านเบิ่งแบบนี้ว่าบริษัท
อันนี้อยู่โกลมอนอยู่นครหลวงว่าซั่นซะอันนี้คือจุดกำเนิดเป็นนั่นนี่มีห้องประชุมมันยังนี่ได้แต่ว่าห้องประชุมบ่ได้ใส่ดอกบ่มีคนหรอกเขาจัดจัดประชุมบ่เป็นดิในห้องประชุมห้องประชุมมีทั้งหมดสามห้อง เนาะสามห้องของเขาแต่ว่าบ่บ่ได้ทันสมัยคือของเฮาของเฮามันทันสมัยกว่าเขาธรรมดาแต่ว่าตก็รู้สุดแล้วตอนนั้นเนาะก็มีห้องมีหยังก็เห็นอนาคตโอ้กูไปอยู่นี่กูจัดเบิ่งเด้นะในความรู้สึกตอนนั้นมีบอลสางเบิกเครื่องเบิกของเขาก็เฮ็ดงามๆเพราะว่าเขาเฮ็ดมาไว้แล้วมีแต่ไปเซาว่าซั่นซะอันนี้คือจุดกำเนิด
เวียนดีอยู่แหละ
อ่าแม่เขาเฮ็ดดีเนี่ยนี่ห้องประชุมอยู่อยู่นครหลวงเวียงจันทน์อ่าอันนี้เป็นสำนักงานใหญ่ทมิตรเนาะอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์หลังจากนั้นแล้วบาดนี้เนาะเขาจะไปบินกลับมาปั๊บเนาะก็มาสมัครในนามโกเดมอนแล้วก็ล่มกับเพิ่นว่าคันบ่มีสาขาอยู่ปากเซ่เฮาก็เฮ็ดเฮาเฮาก็เฮ็ดบ่ได้บอกตัวว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เด้เพราะว่าเฮาเฮาเฮ็ดเฮาต้องการเป็นสาขาเฮาต้องการเป็นสำนักงานเฮาบ่ได้ต้องการมามาดินซ้ำขายของคันขายของข้อยเอาของใช้มาขายก็ได้บ่ยากว่าซั่นซะอ่ะหลังจากนั้นแล้วก็ได้เป็นที่มาของสำนักงานขึ้นมาแบบนี้นี่เด้ให้เบิ่งเด้อมือทบิดของสำนักงานสำนักงานที่เฮาอยู่นี่เด้มาเบิ่งนี่เด้ตะกี้มันบ่ทันมีหยังเนาะมันไปลงสิสั่นลุ่มกับลงนี่ที่เฮาอยู่นี่แหละสั่นลุ่มกับลงสั่นเทิงกับลงเสียงกับลงลงไปซื่อๆห้องลงไปแน่เออมันบ่ทันมีหยังเด้เดี๋ยวมามาเฮ็ดเองเบิดนี่ของกลาง
ชั้นลุ่มชั้นสองชั้นสองชั้นสามขึ้นชั้นสอง
อืม ตัวนี้สั่นลุ่มนี่ครับนี่สั่นลุ่มอันนี้อันอันนี้แม่นต้องมาเจรจากับกับอ่าแฟนชิมองนี่ตัวนี้สั่นลุ่มขึ้นไปสั่นสองมันก็บ่ได้มีหยังเด้มีแต่ห้องลุ่มซื่อๆนี่
มันจะได้ขันเลย
อ่าอืมบ่ได้มีหยังเฮาเฮามามาขันเองหมดเลยมาเฮ็ดเองหมดเออเออมันเฮาเฮามีภาพมีหลักฐานบ่ดิเก็บภาพไว้หมดอันนี้นี่สั่นลุ่มบ่ทันมีหยังอยู่นี่มันเป็นประตูเหล็กมันบ่ได้เป็นคือแบบนี้เด้เป็นประตูเหล็กคือทางข้าง
แม่ ถ่ายรูปถ่ายรูป
อันนี้ของเฮามาเฮ็ดใหม่หมด
มันก็ไปแกะมาหลังนะตอน
อ่า อันนี้เออก่อนก่อนมันสิเป็นแนวนี้มันก็มีแผนมาก่อนว่าเฮาสิเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังห้องประชุมแล้วจนมันเป็นความจริงให้เข้าใจจังซี่ซะนี่ห้องชั้นสองนี่ห้องชั้นสองตะกี้เขายังใส่แว่นเลยตายังบ่ทันเห็นหุ่งเลยว่าง่ายซะใส่แว่นเลยบ่ปลดแว่นบ่ได้แต่ก่อนเดี๋ยวนี้บ่มันจะปี สองสาม ปีบ่ได้ใส่แว่นตะกี้ใส่แว่นปลดแว่นบ่ได้ดอกบ่เห็นหุ่งเนี่ยบ่บ่อ่านหนังสือบ่ออกแต่ก่อนนี่ตอนนี้เป็นชั้นสองตอนเฮาเฮ็ดประชุมนี่ บ่ได้บ่ได้มีหยังเนาะโล่งๆสินะแต่ก่อน
คือห้องน้ำบ่สิเรียกมีถ่าย
เออ
เอาคอยไปมาแกะมาอยู่ห้องน้ำ
มีมีหมดมันมีหมดมีประวัติหมดตั้งแต่มื้อเข้าบริษัทจนฮอดมื้อนี้แม้กระทั่งตอนนี้ก็ยังถ่าย มื้อแรกก็เห็นแหละเขานั่งสอนกัน <laughs> ก็ยังถ่ายอยู่เลยเขาเขาเก็บประวัติไว้หมดนี่ว่าซ้ำเฒ่าซ้ำไปใช้บ่ได้ให้ลูกหลานเบิ่งเลยนะว่าเขาเฮ็ดอิหยังมานี่เห็นป่ะ เออ
อันนี้จะเป็นห้องน้ำเนาะเวลาเขาเข้าประชุมเขาจะมาเข้าห้องน้ำ
เห็นบ่เขาห้องน้ำเฮ็ดจังอิหยังคือแผนมันมีหมดนะจนฮอดปัจจุบันนี่เป็นความจริงตามนั้นแหละ
อยู่นี่ทุกท่านเข้ามาเนาะก็สิมีโต๊ะอยู่นี่ว่าง
อ่า คือสถานที่ตั้งแต่การสร้างไปยัง
เพราะว่า
เป็นแนวใดหมด
เบรกกาแฟบ่หรือว่าเอาอาหารต่างๆเอาอยู่นี่
เนี่ย แผนว่าซั่นซะ
แล้วสิมีประตูเข้าไปปั๊บเนาะอยู่นี่ก็สิมีต่างประชุม
เอออ่ามาเบิ่งสั่นสามอ่ะ <coughs> ตัดสั่นสามอ่ะ
มีแต่ว่าเขายกเอา
นี่สิพาขึ้นสั่นสามอ่ะเนี่ย
โยกนิดนึงก็ได้
อันนี้ให้สร้างมาเบิ่งดิสร้างเขาสิมาวัดขนาดนั้นนะ
เพื่อเพื่อเตรียมวิทยากรขึ้นมา เตรียมไป ชัดเลยได้เป็นจังซั่น
น้ำกิน
นี่
โต๊ะน้ำต่างโต๊ะแม่โต๊ะ
ไปเกี่ยวกับมาไป ไปแล้วมันสั่น เอาแล้วมันหอนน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 อนคืนนะ
เอารถถามถามว่ามันได้ไหนเป็นได้เลยก็แล้วแต่ช่างว่า
วัดเริ่มวัดขนาดจะมาขันเนี่ย
จะไปสู่ความ
เด็กเป็นสั่นสาม
เป็นไร
ที่เขียนเดี๋ยวแล้วตรงส่งมาสมัครเลย แล้วก็เรื่องของประชุมนี่เขาสามารถที่จะเห็นออนไลน์ได้เลยคือ
มีไรเลยตัวนั้น
ต่างๆ ตัวนี้ก็
ไม่ของเรา
อืม ก็มองดี
ประมาณนี้
มือแรกมือแรกนะครับ มือมือจุดกำเนิด
เรียบร้อยแล้ว
นะปิดแล้ว มือมือจุดกำเนิดของบริษัท
ก่อน หลังจากนั้น ตัวตัวตัวระดับขั้นใด
เข้ามา
แล้วขันมานี่เอาประตูเขาแล้วก็เรื่องออก
มือนั่นจนหอดมือนี่มาซะก็คือมามาตกแต่งมันยังอะไรมันมีบ่เด้ ประวัติเรื่องราวเขาจัดประชุมโรงแรมตะกี้โรงแรมแกรนตะกี้โรงแรมจำปาสักแกรน ในระหว่าง ในระหว่างที่แบบเขาอันนี้ก็มีจัดงานอยู่แกรนตลอดนะแต่ก่อน รถแกรนกับนี่ ตัวนี้ตัวอยู่ใส่สวรรณเขต ตัวอยู่สวรรณเขต เริ่มสมัยโบราณนะ ตะกี้ลงไปรับที่สวรรณเขตคือเคลื่อนเคลื่อนเคลื่อนแบบนี้เนาะร้ายหน่อยคุณเต็ม เรายังใส่แบบนี้เลยตัวนี้ใส่แบบ นี่ ทราบใช่ว่าเป็นหูเป็นห่างนี่เราให้ฟัง ต่อมาเขาว่างระบบมานี่ ว่างระบบเสือสูตรระบบอะไรปุ๊บ พวกเคยเห็นนำกันมันหลายคนบ่มันก็มีอัพไลน์มีมีที่ละ เบ้าจังสั้นเบ้าจังสี่เบ้าให้เจ้าดูถูกเหยียดยามนะบาดนี่เพิ่นเข็ดเพิ่นเพิ่นคักเพิ่นเก่งมาเบ้าให้สูตรเขาสีเสือเขา สุดท้ายมาตายเบิด เว้นสิเก่งเขาว่าคันไผก็ตามที่นอกพวกที่ข่อยมาเฮ็ดนี่ เจ๋งมันผมไม่เห็นไม่ได้เห็นผู้ใดหลอดจากคนเลย บ่บ่แม่นแต่ปีนี้เด้ สิบกว่าปีหลังก็คือกัน มันมีผู้ใดนอกจากนี้แล้วก็หลอดเลยนะ มีแต่ตายเบิด อ้าวคันเจ้าเก่งก็เจ้าคือเจ้าไปเฮ็ดไหมล่ะนี่แหละตะกี้เขามีเสือซีล่ะนี่เขามีเสือซีใช่ไหม มาเห็นปึ๊บโอ้ยเบโซเบปากเป็นแต่คนเก่ง มาที่เบิ่งว่าก่อนสิมาเป็นพระโกลาวเนี่ยอยู่โกเดมอนเนาะ บัดนี้สิเศร้าเลยได้สิเศร้าเลยประมาณปลายปีสองพัน ยี่สิบสองนี่แหละ เออปลายปีสองพันยี่สิบสองนี่แหละ เออ อ่าตอนนั้นลงพื้นที่ไปเปิดตลาดปุ๋ยอยู่ที่เอ่อเมืองละมา ไปกับท่านรองนี่แหละแต่กี้ท่านรองเราไปลงเองดิ มีแต่ไปนำไปหาเราไปเบิ่งเวียกนำแนะนำตลอดเราเราลงเองบ่ทันได้นะจ๊ะ
จะให้พูดกับ
เราบ่ทันเข้าใจนะ บัดนี้ มันสารวนวุ่นวายเลยจักเป็นอีหยังตกเป็นหยังผู้เพิ่นน่ะมายุมาหยะน่ะ ก็สิสั่งสั่งแบบใดวะสั่งแบบว่า เว้ากันมื้อนี้หั่นแบบนึง อีกสามมื้อบ่แม่นซะนะ แล้วบ่แม่นเทื่อเดียว เป็นทุกเทื่อทุกเทื่อทุกเทื่อเนี่ยข้าพเจ้ารับบ่ได้เด้ ตอนนั้นประมาณวัน คริสต์มาสบ่หรือว่าใกล้จะเข้าดาวของเดือนสิบสองนั่นแหละ ส่งไปหาบอสเอสเดว่าบอสว่าซั่นปีหน้าผมบ่ทำงานนำแล้วเด้อ เป็นหยังว่ามันมันบ่ชัดเจนบริษัทบ่ชัดเจนเฮ็ดหยังบ่ชัดเจนอยากเว้าหยังก็เว้าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดนั่นน่ะ เราก็ว่าใจเย็นๆบัดมัน อาทิตย์หนึ่ง เราอยู่บ่ได้เราเรามานั่งเบิ่งอยู่บ่ได้ เราก็เลยว่าว่า ส่งมาใหม่ว่าบอสนอนบ่หลับเป็นอาทิตย์แล้วเราว่าคิดนำแล้วว่า เปลี่ยนวิธีใหม่เบิดบัดนี้มีแต่ว่ามามาให้ธงชัยนี่ เป็นผอ.บริษัทบัดนี้มอบสำนักงานนี้ให้ ของแต่กี้ สิอยู่ก็ยากอีหยังก็ยากเปิดไฟก็ยากอีหยังก็ยาก
แข่งกัน แข่งกัน กินน้ำก็เที่ยวเขาเที่ยวออกก็จังหา
บ่สามารถเจ้าของเฮ็ดให้ทุกอย่างเฮาหาตึกก็เฮา
เปลือง จะมีอะไร
เฮ็ดหยังก็เฮาเบิดพวกเพิ่นมามีอำนาจบัดนี้มามาวางกลางจังซี่นะเขาว่ามันมีอัพไลน์เจ้าเขาคิ้วเราสั่งเขาจะจะบ่มักเฮ็ดเวียกกับคนใหญ่กว่าใดเขาจะเอาออกเบิดบ่บ่อยู่
ค่ะ ลงเปิดไพ่อะไรโทษ สันมันนอนอยู่นี่ก็โทรไปรายงานบอสใหญ่
ต่อมาบัดนี้ ก็เลยว่าเอ้า
ฉันมานอนเฝ้าบ่ได้ไปก็
บอสก็เลยว่ามาแต่งตั้งถ้าแต่งตั้งต้องมีเอกสารนี่นะเป็นกิจลักษณะข้าสันบ่เห็น
เราไปตอนเช้า
ก็เลยมาจัดงานลงแพเพิ่นก็มามอบใบนั้นใบนี้ให้นะตอนนั้นนะ
เช้า มัน
ก็แล้วจุดกำเนิดของมัน
ไปงานว่า ไปใส่งานเขาไปนอนทำไม
จุดกำเนิดของมัน หลังจากนั้นบาทนี่จัดงานใหญ่ เนาะขอยเฮ็ดเองเดี๋ยวเขาบ่ได้ไทยเขาว่ามันมีเมทีมแต่ตัวอย่างขึ้นเมทีมเป็นสิบคนเขาว่าบ่เจ้าบ่มาก็ได้ เขาบ่ได้สอนบ่เจ้าจักคนของเขาไปเป็นคนบอกตรงๆเนาะว่าเขาบ่ได้การเจ้าเครียดเดี๋ยวเขาไม่มีประโยชน์อย่างนี้เจ้าหาเงินให้ข่อยยามใดคันคนใจลางข่อยข่อยจังเว้าอีกแบบนึงถ้าบ่เจ้าเขาเชื่อมาเฮ็ดหยังเข้ามาน่ะมาแล้วก็ว่าเพิ่นใหญ่ดิ มาปึ๊บเฮาจัดประชุมเต็มห้องประชุมเพิ่นไปบอกคนอื่นเห็นบ่จะให้ข่อยได้เฮ็ด เพิ่นเฮ็ด
คนพันสองพันสอง
เออเพิ่นเฮ็ดเฮานี่บ่ได้เฮ็ด มันเป็นซั่นเด้อว่าแม่ทีมในเครือข่ายเป็นซั่น
ตอนเฮารถเมล์มาเด้นี่
บัดนี้ก็เลยว่าจัดประชุมใหญ่ตั้งพันกว่าคนเนาะเอาออกเบิด
เอารถเมล์ได้หลาย พันพันสอง
เอาแต่หูคนเอาขึ้นบ่เอาผู้คนขึ้นเบิดผมบ่เป็นเวียกเพิ่นเอาเวียกเขา
หายเนี่ย
ฮ่ายังไงพิษกันยังไงเนี่ย
ผิดกันบ่เซา
เครียดในกันล่าออกก็มีบัด
จนบ่มีอยู่
ล่าออกล่าออกบ่ยังบ่มีหูล่าออก
เอาบ่อยู่
ออกไปแล้วนึง ออกไปทีละคนสองคนแล้วบัดนี้บัดนี้พ่อมบัดนี้แม่ทีมอยู่ประเทศไทยเขาขางคนนั้น ไล่ออกแล้วกันอีกออกอีกสอง เหลือพวกเสือเข็มบัดนี้ เออเหลือพวกเสือเข็มนี่บ่พอเท่าไรปึ๊บ ไล่ออกอีกรอบที่สามไปอีก เดี๋ยวยังบ่ได้มีผู้ใดชนะข่อยจะเถื่อไปธุรกิจใหม่นี่เขาบอกว่าไปเก่งก็แล้วแต่เขาบ่เคยมีใครชนะข่อยจักคนในวงการนี่นะเออเก่งเว้าซื่อๆเนาะเขาจะบ่ได้เฮ็ดน่ะนะไอ้เฮาได้เฮ็ดแล้วเขาจะมาเว้าต่างกันเลย บัดต่อมาบัดนี้ บัดนี้ต่อมาเนาะ เขาจะได้เอาปุ๋ย ที่ที่เนื้อใบแดงเนาะ อ่าบัดนี้ประธานสุริพลเนาะประธานของโกโคเดมอนนี้ เอาปุ๋ยไปลงอยู่ที่ แขวงไชยบุรีเมืองปากลายพวกหนึ่งให้เขาลงทุน ให้เขาลงทุนเนี่ยก็ฮับใส่เขาขายต่อไปแล้วก็ไปหยอดนี่นะ ไอ้บอกเอาลงเฮือนอะไรก็สมบัติสิบอก แล้วก็ไปฮับใส่ขายเขาต่อสิบ่คือเขาเห็นเขาเห็นแบบว่ามันจบกับลูกค้าไปเรื่อยนี่ให้บอกการตลาดมันต้องจบอันนี้มันบ่จบ
ซื้อซีแจ็ค
บัดนี้กลายเป็นว่าจะให้บริษัทไปฮับใส่ในทุนบัดนี้เขาจะไปเฮ็ดไหน เขาบ่เฮ็ดเด้อเขาบอกเขาจะบ่เฮ็ดแบบนั้นเขาว่าฮับใส่เขาฮับใส่คนของข่อย
สีขาว
เขาบ่ฮับใส่ผู้ใดผู้หนึ่งที่มีทุนเขาบ่เฮ็ดเขาบอกเขาเลยเขาบ่เฮ็ดนำเจ้า
มัน สอง ซ้าย
เนื้อใบแดงจะมากี่แต่ละเถื่อบอสกับพ่อบอสขอแต่เอาเงินในเราพอแล้วบ่สนใจอย่างอื่น เพราะอย่างนี้นะ เลยเล่าให้ฟัง บัตรมาไปอยู่ไชยบุรีสุดท้ายมาเขาไปเจ้าไปลงไชยบุรีไปคุยจังเบิดพวกนั้น ก็จังเอารถรถแดงคันเนี่ยก็เรียกว่าไปคนปุ๋ยซอยจนจีจนจนจีพี่
คนคุยขายอยู่เลย
ไปลงพื้นที่ไชยบุรีแต่ละบอนจากไชยบุรีเนี่ยครับเจ้าก็เลยตอนนั้นไปหอดโพนโฮงก็ไปบรรยายแต่ละหมู่บ้านในเมืองโพนโฮงแขวงเวียงจันทน์ก็ไป ไชยบุรีก็ไป ลงไปเมืองใดแขวงใดบ่แม่นบอกเด้อบ่มีไผเก่งเท่าเฮา
ไปเองมันสิตาย
เขาจะไปบรรยายใช่บ่มีคนได้บ่ซื้อแม้กระทั่งปากเวียงหน่อยหน่อยนงนงนางอยู่กับเพื่อนเนี่ยซื้อรวยเบิด ขณะเจ้าเมืองยังเป็นประธานให้อยู่เมืองพนโฮประธานเปิดห้องประชุม โอ พี พี เขาไปบรรยายมากเข้าพี่น่ะจะให้เขาบรรยายแบบนี้ครับเนี่ยหั่น ห่วยไปไชยบุรีภาคเหนือกลับไปขายได้เบิดพวงหนึ่ง ห่วยคนเฮารู้สึกว่ากูคือเก่งแต่วะเข้าใจป่ะ
หาขายของ
ก็เลยมาคิดมาแบบ แต่กี้บอได้ขึ้นมาสิมาเปิดบริษัทเอง แต่ว่าบางบ่ได้ขึ้นมาสิมาเปิดบริษัทเองเด้ คือแต่ว่ากลับมานี่เพราะว่าปากซองเขาผิดกัน เพราะว่าเอาในทุนมาลงทุนแล้วก็ผู้นึงไปขายตัดในทุนนี่มันก็ผิดกันก็เลยไปคุยกับบอสว่าบอสครับผมกลับไป ปากเซ่นี่ผมสิไปยื่นเอกสารกับกับมันน่ะห้องการ แล้วสิลงเองบอสก็ได้ได้ได้บัตรบ่ฮอดปึ๊บบ่ให้ลงอีกบอสย่านผิดกันกับสุริพล จุดมาไหนสุริพลไปขวางไว้ดิไอ้เรื่องขวางทางข่อยเจอมาเยอะแล้วข่อยเจอมาหมดแล้วว่าซั่นซะผมบ่ได้สนใจเลยว่า ขวางมาอีกผู้ใดก็ตามแต่เฮ็ดเวียกกับบอสหรือเฮ็ดเวียกกับเผื่อเก่ามันจะขวางลูกค้าไปหมดเลยเป็นจังซั่นแล้วก็ราคาก็เพิ่มไปเลยบ่บ่คงที่
น่ะ
พวกเนี้ย
หอยแน่น่ะ
บ่ถิ่มบ่
บัดนี้ก็เลยยังบัดนี้
บ่
บัดนี้ก็เลยบอสก็เลยบอกว่า ย่านพิษกับสุริพล เพราะว่าบอส ปลาน้องนี่ก็จะเอาน้องนี่ก็จะเอา ว่าซั่นซะบ่อยากให้เจ้าบุญพี่ก็เลยว่าธงชัย บริษัทเพชรเมืองลาวของธงชัยยังอยู่ไหม พอเขาเปิดบริษัทเพชรเมืองลาวขายส่งโควิดนี่ เขาว่าเขาก็บอกว่ายังอยู่ แต่ว่าบ่ได้ดำเนินการเพราะว่าเขามาเฮ็ดอยู่โกเดมอนแล้ว งั้นใช้ เอ่อใช้ทะเบียนของเพชรเมืองลาวเดินใหม่ เราบอกสิได้ บอสจะทำปุ๋ยตัวใหม่มาให้ จักละบาบอสเฮือใบแดงกูก็สิด้วย อ่าตัวนี้กูสิด้วยบ่จักว่าไอ้เฮาเฮ็ดกระตายเฮาจักว่าคันกูเฮ็ดตัวนี้เฮือใบแดงก็ตายเนี่ยเพราะว่าเฮือเฮือใบแดงมันขายได้อยู่ผู้ขายบ่แม่นมัน ฮะ เขาคือเขาคือเขาเข้าใจผิดดิ เขาเข้าใจผิดเฮาเฮ็ดมันจังได้บ่แม่นเขาได้นับแต่ลงน่ะ
แม่น
ลงสู้นั่นนั่นแหละกับปทุมพรเนาะเออบ่มีพวกอื่นลงมีแต่เฮาแต่ว่าพอเฮาขายได้แล้วเฮาบ่เป็นประธานเนี่ยเขาเป็นประธานเขาเอาหน้าเขาซื่อๆแล้วก็ไปแปลความหมายไปทางใหม่ นั่นคือจุดมันไหน
ว่าแห้งลงเฮาปีตัวเรื่องนี้
เออนั่นแหละบัดหลังจากแล้วบาดนี้เนาะหลังจากแล้วก็เลยว่า ได้ครับแต่ว่าผมจะไปเปลี่ยนชื่อเพชรเมืองลาวมาเป็นพาสโกลา เพราะว่าอย่างอย่างมันสับสนกับบอสฝั่งไทยอยากให้มันเป็นอันเดียวกัน แล้วแต่ธงชัยไปทำเลย แสดงว่าสามเดือนหกเดือนบริเฮ็ดยังนั่งซื่อๆเปลี่ยนทะเบียนดิต้องท่า แล้วการเข้าว่าทะเบียนมันมีแต่ทะเบียนมันมีหลายอันดิบ่จักปุ๋ยต้องไปเรียนใบทะเบียนใหม่ไปเรียนทะเบียนฝุ่นไปเรียนเนี่ยน่ะมันหลายก็เรียกว่ามือที่เขาได้เอกสารที่ว่าเช่นเป็นวันที่ สิบห้าเดือนแปดสองพันยี่สิบสาม ในนาม พลัสโกลาวนี้ ฉะนั้นมาเบิ้งมานี่ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกเฮากำลังย่างเขาปีที่สาม ย่างเขาได้นี่ ປົກກະຕິນີ້ໃນຮູບການຂອງບໍລິສັດນີ້ຫ້າປີມັນນິ່ງ ນິ່ງແລ້ວຢູ່ໄດ້ແລ້ວໄປຕໍ່ ຂອງເຮົານີ້ປີທີສາມກຳລັງເຂົ້າ ບໍ່ແມ່ນສາມປີແລ້ວເດ້ ກຳລັງເຂົ້າ ນັ້ນກໍໝາຍຄວາມວ່າໂອກາດທີ່ຈະເຕີບໂຕຂອງເຮົານີ້ສູງ ສະນັ້ນບໍລິສັດຈຶ່ງເນັ້ນຫຍັງ ບໍລິສັດເຂົາຈະເນັ້ນສາມແຜນຍຸດທະສາດ ຄືເນັ້ນແຜນຄົນກ່ອນ ຈັ່ງເອົາແຜນງານ ຈຶ່ງເອົາແຜນເງິນ ຖ້າເຂົ້າໃຈແຜນຢ່າງເປັນບໍລິສັດເນີ ບໍ່ແມ່ນເຂົ້າມາປັບບໍ່ສົນແຜນງານ ຈະເອົາແຜນເງິນຢ່າງດຽວ ຄັນເປັນແບບນັ້ນມາບໍ່ສົນແຜນຄົນ ເຂົາເອີ້ນວ່າຮ້ານຄ້າ ບໍ່ແມ່ນບໍລິສັດ ຖ້າຈື່ຕົວນີ້ກ່ອນ ນີ້ນີ້ອ້າວເຂົ້າບົດຮຽນເຮົາບັດຊິບອກສູ່ຟັງວ່າຄັນເຮົາເຮັດທຸລະກິດແບບເຮົາບໍ່ສົນໃຈເລື່ອງຂອງເຮົາບໍ່ສົນໃຈເລື່ອງຂອງຄົນເລີຍ ບໍ່ເອົາຄົນບໍ່ສົນ ກູຊິເອົາແຕ່ຂອງໄປຂາຍຢ່າງດຽວ ເຂົາບໍ່ໄດ້ເອີ້ນບໍລິສັດ ເຂົາເອີ້ນວ່າຫຍັງ ຮ້ານຄ້າ ໃນໜ້າກົດໝາຍຫັ້ນນະ ສະນັ້ນບໍລິສັດເຂົາບໍ່ສາມາດເຮັດຈັ່ງຊັ້ນໄດ້ ເຂົາຈະເຮັດຈັ່ງຊັ້ນເນາະ ຄັນວ່າເຮົາບໍລິສັດຕ້ອງເອົາຄົນກ່ອນ ຈັ່ງເອົາງານ ແລະຈັ່ງເອົາເງິນ ສະນັ້ນຂ້າພະເຈົ້າຈຶ່ງເນັ້ນທຸກຄົນເຂົ້າມາເຂົາປັບປັບຈູນກ່ອນຮຽນຮູ້ກ່ອນຈະຄ່ອຍເຮັດວຽກ ຄັນບໍ່ຮຽນຮູ້ນະພາເຮັດວຽກນະຜິດກົດໝາຍ ມັນຄືເໝືອນກັບເຮົາໄປລ້າງສະໝອງປະຊາຊົນນີ້ ແລ້ວກໍເຂົາບໍ່ມີຄວາມຮູ້ແລ້ວປ່ອຍເຂົາໄປຂາຍຂອງ ມັນຫາເຂົາໄປຕົວະປະຊາຊົນຕໍ່ນີ້ບັດນີ້ມັນກໍຜິດແມ້ກະทั่ງຫ້ອງການ ເຂົ້າໃຈຄວາມໝາຍບໍ່ ແຕ່ບັດນີ້ຄົນບໍ່ເຂົ້າໃຈໄປເຮັດຄືບໍ່ໄປປຽບທຽບບໍລິສັດອື່ນ ບໍລິສັດອື່ນເຂົ້າໄປແລ້ວໂລດ ເລື່ອງຂອງເຈົ້າ ມັນບໍ່ແມ່ນພາສໂກລາວ ຄັນພາສໂກລາວແລ້ວບໍ່ໄດ້ ຄວາມໝາຍນະ ຄັນພາສໂກລາວຈະຕ້ອງເຮັດຕາມນະໂຍບາຍບໍລິສັດ ເພາະວ່າເຂົາເຮັດມາຖືກແລ້ວ ຄວາມໝາຍນະ ອ່າ ແຕ່ບໍລິສັດອື່ນບໍ່ແມ່ນເດ້ ບໍລິສັດທຳພວກປະເສີດແມ່ນບໍລິສັດເຂົາບໍ່ໄດ້ສົນໃຈ ໄມ່ໄດ້ວ່າສົນໃຈແຕ່ວ່າເຈົ້າຂາຍໄດ້ແລ້ວກໍຕົວກໍເລື່ອງຂອງເຈົ້າຕິ ແຕ່ຂ້າງໃນເຂົາກົດໝາຍບໍ່ທັນຖືກຮ້ອຍເປີເຊັນ ມັນກໍມີຄວາມສ່ຽງ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈຕົວນີ້ກ່ອນເนาະ ດຽວຮອດວາລະສຳຄັນທ້າຍໃຫ້ເດ້.